อยากเลี้ยงวัวต้นน้ำให้ขายได้หลากหลายแนวทาง เราควรเลี้ยงยังไงดี เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์แนวทางและแนวคิดให้ฟังกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววัวทุกคนนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ศรีตา ชาแนลนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพูดถึงแนวทางและแนวคิดปัจจัยการเลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับ ให้มีการตลาดและ การจำหน่ายออกที่ดีนะครับ เพื่อดำรงชีพอยู่ได้นะครับ ด้วยอาชีพการเลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปดูคลิปฟังรายละเอียดนะครับ ผมก็ขอฝากช่อง YouTube นะครับ ช่องศรีตา ชาแนลนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์ ขอให้กดแชร์ ขอให้กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปกันต่อๆไปนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาว่าตามแนวทางของผมนะครับ ซึ่งเป็นแนวทางของ ส่วนตัวผมเองนะครับ ถ้าพี่น้องอาจจะมีข้ออื่นหรือว่าไม่เข้าใจหรือมีอะไรที่ผิดพลาดก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ครับมาฟังปัจจัยแรกนะครับ ที่ผมเลี้ยงได้นะครับก็คือ1ครับ เราจะขายพันธุกรรมนะครับ ขายพันธุกรรมในที่นี้ก็คือนะครับ ขายไปทางพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ หรือว่า เราขายพันธุกรรมของเราให้ ผู้อื่นที่เป็นชาวเกษตรกรนะครับ อยากมีพันธุกรรมที่ดีนะครับ สามารถแบ่งกันได้จากตามตลาด ชาวเกษตรกรได้เลยนะครับ ปัจจัยนี้นะครับก็จะขึ้นอยู่กับวัวของท่านเองนะครับ ถ้าท่านมี การ เลี้ยงนะครับนำพันธุกรรมที่ดีมานะครับ ตั้งแต่เริ่มนะครับ มันก็จะสืบทอดไปแต่ตามระดับขั้นบันไดนะครับ มันก็จะเริ่มดีขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยนะครับ เราก็สามารถที่จะขายพันธุกรรมนะครับ หรือว่าขายพ่อแม่พันธุ์ ให้กับชาวเกษตรกร หรือว่า พี่น้องที่สนใจนะครับ อยากเลี้ยงวัวได้นะครับ ปัจจัยที่2นะครับก็คือขายในตลาดโคเนื้อนะครับ ข้อนี้ก็คือที่ผมเห็นได้ก็ในฟาร์มผมเองก็คือผมนะครับ ผมมีลูกวัวตัวผู้สัก ตีต่ำๆก็คือสัก5ตัวนะครับตัวผู้นะครับ ผมก็จะแบ่งนะครับ บางทีมันจะมีตัวที่สวยนะครับ บางตัวมันก็จะพันธุกรรมไม่ดีหรือว่า ไม่ผ่านเขาเรียกว่าหลักเกณฑ์ของการเลือกซื้อพ่อวัวนะครับ มันก็จะตกกันอยู่ที่ ตลาดโคเนื้อนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็จะจัดการโดยที่ นำ วัวที่จากตรงนี้นะครับเราก็เก็บไว้ให้ได้สัก ครึ่งคอกหรือว่าคอกหนึ่งนะครับ แล้วเรานำส่งต่อนะครับ ตลาดโคเนื้อโดยที่เรา อาจจะให้ เพื่อนบ้านนะครับ คือว่าเราขายไปทางโคเนื้อให้เพื่อนบ้านได้เลี้ยงนะครับเพื่อเขาจะมี การส่งเสริมการเลี้ยงวัวโคเนื้อให้ดีขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยที่ มันผ่าน ข้อของพันธุกรรมมาแล้วครับ ก็คือเราไม่ผ่านหลักเกณฑ์ของ การเลือกซื้อพ่องัวที่ดีนะครับ มันก็จะมาตกอยู่ในข้อนี้นะครับ การขายทอดตลาดโคเนื้อครับ ครับ ซึ่งข้อต่อไปก็คือปัจจัยที่ผมใช้ทุกวันนี้ก็คือเลี้ยงวัวต้นน้ำครบวงจรนะครับ ก็คือผมก็จะเลี้ยงทั้งขายพันธุกรรมขายตลาดโคเนื้อ แล้วก็เลี้ยงขายเองด้วย สู่ทอดตลาดโคเนื้อเหมือนกันนะครับ ก็คือเลี้ยงวัวต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำพร้อมนะครับ ก็คือการเลี้ยงวัวแบบครบวงจรนะครับ อย่างการที่เริ่มมาครับคือปัจจัยแรกที่เรามีก็คือ ขายพันธุกรรมก่อนนะครับ ซึ่งบางทีแล้วครับเรานำพันธุกรรมที่ดีมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่แมทกับแม่วัวตัวนั้นนะครับ มันก็สามารถที่ตกทอดมาอยู่ตลาดโคเนื้อได้นะครับ เราก็ต้องควรมีช่องการตลาดรับรองไว้นะครับ เผื่อนะครับ บางทีมันไม่แน่ไม่นอนครับ บางตัวนะครับมัน เขาเรียกว่าวัวกับ แม่วัวกับพ่อวัวมันไม่แมทกันนะครับ บางทีมันออกมามันจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับ บางทีมันขาดนิดขาดหน่อยอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะตีทอดตลาดโคเนื้อได้เลยนะครับ ส่วนข้อปัจจัยนี้นะครับ ก็คือผมก็จะ มีที่รองรับนะครับ ก็คือเราก็จะเลี้ยง ส่วนรุ่นหย่านมก่อนนะครับ แล้วเราก็ ปล่อยสู่ ผมจะมีคอกเป็น คอกเตรียมเพื่อเป็นวัวปลายน้ำต่อไปครับ ผมก็จะเตรียมไว้เป็นชุดนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ผมก็จะเตรียมไว้เป็นชุดนะครับ ก็คือ10ตัว5ตัว ผมก็จะเตรียมไว้นะครับ แล้วพอได้อายุสัก ปีกับ ปีนิดๆนะครับปีครึ่งหรือว่าปีไปแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะฝังฮอร์โมนฝังหูนะครับ แล้วก็ฉีดยาบำรุงเข้าสู่วัวปลายน้ำได้เลยนะครับ วัวปลายน้ำของผมก็จะขายโดย บางทีก็ เมื่อผมมีตลาดรองรับนะครับ ผมจะติดต่อไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะถ้าบางคนที่เขาจะเลี้ยงก็คือมีวัวแล้วแต่ไม่มีตลาดรองรับอันนี้จะวุ่นหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนออกนะครับวัว การเลี้ยงวัวปลายน้ำนะครับ มันต้องมีตลาดรองรับนะครับ ถ้า เราไม่มีตลาดรองรับนะครับ ตอนดิ้นรนตอนที่เราจะขายออก ถ้าสมมุติเราไม่มีช่องทางจริงๆนะครับ มันจะ ไปตกอยู่ที่ค่าอาหารนะครับ แล้วมันจะเพิ่มพูนขึ้นไปนะครับแล้วทำให้วัวเรานะครับ มีต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับ แล้วเราจะได้กำไรเข้ามาในฟาร์มเราน้อยลงนะครับ ก็ข้อนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีปัจจัยทั้ง3ปัจจัยนะครับ ที่ผมมาเป็นความคิดแนวทางส่วนตัวครับอาจจะ ชอบพี่น้องบางท่านอาจจะชอบหรือว่าอาจจะไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อาจจะติชมอะไรกันได้ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ มีอะไรแนวทางหรือว่ามีวัวมาขายผมก็จะมาลงให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีแนวทางเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์นะครับ ขอให้กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปกันต่อๆไปนะครับ ซึ่งวันนี้ผมขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ